ในช่วงปลายสงครามโลกครั้งที่หนึ่งทหารแคนาดาถูกส่งไปทำภารกิจลับร่วมกับกองทัพอังกฤษโดยเข้าไปสำรวจบังเกอร์ใต้ดินของพวกเยอรมันที่อยู่ลึกกว่า100 ฟุตมีข่าวลือว่าที่นั่นเป็นแหล่งแพร่พันธุ์พยาธิเชื้อโรคและที่กักเก็บอาวุธชีวภาพที่สุดแสนอันตราย วันนี้ลุงเท็ดพาสปอยหนังเรื่อง Trench 11 เป็นหนังปี 2017 เตรียมใจไว้ให้ดีแล้วไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาในปี 1918 ช่วงก่อนสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งร้อยโทเบอร์ตัน นักขุดอุโมงค์ชาวแคนาดา ถูกส่งตัวมาช่วยทหารฝ่ายสัมพันธมิตรที่ติดค้างอยู่ในร่องลึก11เขาขุดอุโมงค์ลึก 78 ฟุตใต้ฐานทัพเยอรมัน เพื่อค้นหาและช่วยเหลือเพื่อนทหารที่ติดอยู่ข้างใน ก่อนบอกเพื่อนให้เตรียมไฟและน้ำไว้ให้พร้อมสำหรับลอบเข้าไปในเขตฐานทัพฝ่ายศัตรู อีกฝ่ายลังเลที่จะทำเพราะเชื่อว่าไม่มีผู้รอดชีวิตหลงเหลืออยู่แล้ว และการก้าวเท้าเข้าไปในดงทหารเยอรมันก็ไม่มีทางรู้ได้เลยว่ามีกับดักซุกซ่อนอยู่ตรงไหน เมื่อเบอร์ตันเห็นนะเพื่อนของเขาถอดใจไปแล้ว จึงสั่งให้ไปที่ปากทางออกของอุโมงค์แล้วรอเขาอยู่ที่นั่น เมื่ออีกฝ่ายทำตาม เบอร์ตันนักขุดอุโมงค์เพื่อค้นหาผู้รอดชีวิตต่อไป เขาพบศพทหารที่กำลังเน่าเปื่อยพร้อมกับกลิ่นเหม็นที่โชยคลุ้งไปทั่ว เบอร์ตันตกใจแต่ก็ไม่ยอมถอยหนีก่อนจะพบผู้รอดชีวิตคนหนึ่ง ซึ่งอีกฝ่ายอยู่ในสภาพหวาดกลัวและร้องเสียขวัญเบอร์ตันปิดปากเขาและเตือนไม่ให้ส่งเสียงดังเพราะเขารู้ดีว่ามีทหารเยอรมันเดินวนเวียนอยู่ข้างบน แต่มันก็สายเกินไป เพราะพวกมันได้ยินเสียงผู้รอดชีวิตก่อนหน้านี้แล้วและได้ทำการจุดระเบิดจากพื้นด้านบน เพื่อฝังผู้ที่เหลือรอดให้จมลงดิน เป็นผลให้ทั้งสองต้องติดอยู่ในนั้น อย่างไรก็ตามร้อยโทเบอร์ตันรอดชีวิตมาได้ และ 3 เดือนหลังจากนั้น ดรพรีตและพันตรีเจนนิง ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองของกองทัพอังกฤษได้รายงานข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับบังเกอร์ลับของเยอรมัน ที่เรียกว่าร่องลึก11ซึ่งซ่อนอยู่ในป่าอากอน ป่าภูเขาทึบในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของฝรั่งเศส ให้สำนักงานของพันเอกแอสครอฟได้รับรู้เขาแจ้งว่าตามแหล่งข่าวฐานทัพแห่งนี้มีเจ้าหน้าที่เยอรมันที่ชื่อไรเนอร์เป็นผู้นำอีกฝ่ายที่ได้ยินบอกว่าตนคุ้นเคยกับชายคนนี้เพราะเขารู้มาว่าทหารเยอรมันเรียกไรเนอร์ว่าศาสดาเจนนิงบอกก็พักนี้การเคลื่อนไหวของชาวเยอรมันมันผิดปกติ และน่าสงสัยอย่างมากราวกับว่าพวกมันกำลังซ่อนอะไรอยู่ดรพรีตพูดเสริมพันเอกแอดครอฟว่าไรเนอร์เป็นภัยคุกคามที่แท้จริง ชาวเยอรมันคนนี้เชี่ยวชาญในการผลิตอาวุธเคมีและโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ เช่นแอนแทรกและอหิวาตกโรคโดยทั้งคู่เชื่อว่าร่องลึก11เป็นสถานที่ที่ถูกใช้เป็นฐานปฏิบัติการลับของเยอรมัน เพื่อผลิตอาวุธที่ร้ายแรง และเมื่อ2 วันที่แล้วทหารของเราที่ได้รับชัยชนะในแนวรบเยอรมัน พบว่าพวกเขาพยายามทำลายบังเกอร์ก่อนที่จะจากไป แต่พวกมันก็ทำไม่สำเร็จ เจนนิ่งเชื่อว่าไม่ว่าพวกมันกำลังทำอะไรอยู่ก็ตาม สิ่งเหล่านั้นน่าจะยังคงคั่งค้างอยู่ที่นั่น จึงขอให้พันเอกแอดครอบส่งหน่วยคุ้มกันเพื่อนำทางพวกเขาไปยังป่าอากร อีกฝ่ายอนุมัติทันที และแนะนำว่าหน่วยคุ้มกันควรเป็นชาวอเมริกัน เนื่องจากพวกเขาเคยไปรบในเขตนั้น และคุ้นเคยพื้นที่เป็นอย่างดี เจนนิ่งไม่ค่อยพอใจกับคำแนะนำนี้ แต่ก็ยอมรับได้ดรพรีตขอให้เรียกตัวคนขุดอุโมงค์ไปด้วย ที่มีชื่อว่าร้อยโทเบอร์ตัน ชาวแคนาดาที่รอดตายจากบังเกอร์ถล่มเมื่อ3 เดือนก่อน ซึ่งพันเอกก็ประทับใจเขาอยู่ก่อนหน้านี้แล้วเพราะเบอร์ตันคือวีรบุรุษที่เอาชีวิตรอดอยู่ใต้ดินได้นานถึง12 วัน ก่อนที่ทีมช่วยเหลือจะไปถึง แต่พันเอกแอดครอปบอกเจนนิงว่าตอนนี้ร้อยโทเบอร์ตันลาพักร้อนอยู่กับครอบครัวทว่าอีกฝ่ายไม่ได้กังวลใจเลย เพราะเขารู้ว่าจะไปหาเบอร์ตันได้ที่ไหน ในขณะเดียวกันเบอร์ตันใช้เวลาอยู่กับเวโรนิกแฟนสาวชาวฝรั่งเศสของเขา และชายหนุ่มต้องการที่จะพาเธอไปเจอหน้าครอบครัวที่แคนาดา แต่อย่างไรก็ตามวันหยุดพักผ่อนที่แสนยาวนานของเขาก็ถูกทำให้สั้นลง เมื่อเขาถูกทางการส่งคนมารับตัวให้ไปทำภารกิจด่วน อีกฝ่ายที่ไม่พอใจและพยายามขัดขืน จึงถูกรวบตัวในทันที สุดท้ายทีมสำรวจก็ก่อตั้งขึ้นอย่างรวดเร็ว นำโดยพันตรีเจนนิง ดรพรีร้อยโทเบอร์ตัน และทหารคุ้มกันอีก3นาย ได้แก่ร้อยโทคูเปอร์ จ่าพรอนเจอร์ และพลทหารเคลลี่ ตอนนี้ทั้ง 6 ได้เดินทางมาใกล้กับสนามเพาะของร่องลึกสิเบตซึ่งเจนนิงได้รับแจ้งว่าพวกเขาต้องรอจังหวะที่เหมาะสมก่อนที่จะเคลื่อนพล แต่เจนนิงยืนกรานที่จะรุกคืบเข้าไป ส่วนคูเปอร์ไม่เห็นด้วย เพราะอาจโดนทหารเยอรมันซุ่มโจมตีเอาได้ และด้วยจำนวนคนแค่หยิบมือเดียว ก็อาจถูกล้อมได้ง่ายหรือมีการยิงต่อสู้ พันตรีเจนนิงจึงเปลี่ยนท่าที และยอมรอจนกว่าจะปลอดภัย จากนั้นก็แยกตัวออกมาคุยส่วนตัวกับดรพรีก็ถามความคิดเห็นเกี่ยวกับทหารคุ้มกัน3คนที่เป็นชาวอเมริกันดรพรีแนะนำให้ผ่อนปลนกับพวกเขา เพราะชาวอเมริกันเพิ่งจะผ่านการต่อสู้ที่ยากลำบากมาหมาดในขณะเดียวกันจ่าพลันเจอร์และพลทหารเคลีแสดงความไม่เคารพต่อความสามารถของร้อยโทเบอร์ตันที่เป็นได้แค่คนขุดดิน และไม่คู่ควรกับทีมที่มีความสามารถเลยสักนิดคูเปอร์แย้งและอธิบายให้ฟังว่าร้อยโทเบอร์ตันถูกฝังอยู่ใต้ดินลึกกว่า 80 ฟุตและสามารถขุดเอาตัวเองออกมาได้ เนื่องจากไม่มีหน่วยกู้ภัยมาให้ความช่วยเหลือ ไม่มีใครสามารถตั้งคำถามถึงความกล้าหาญของชายคนนี้ได้แล้วทีมก็ค่อยๆเคลื่อนตัวเข้าไปในเขตแดนศัตรู หลังส่องกล้องดูและไม่เห็นทหารลาดตระเวนอยู่แถวนี้ จึงคาดว่ามันคงถูกทิ้งร้างตั้งแต่สงครามจบลง หน่วยคุ้มกันชาวอเมริกัน แยกตัวออกจากทีมเพื่อสำรวจพื้นที่ ก่อนพบศพทหารเยอรมันนอนกองอยู่บนพื้น ปรากฏว่ากองทัพเยอรมันได้ระดมยิงสนามเพาะที่ร่องลึกสิเบตก่อนที่ทหารฝ่ายสัมพันธมิตรจะมาถึงทำให้ทหารเยอรมันด้วยการเสียชีวิต ฝั่งของกองบัญชาการกองทัพที่ 5 ของเยอรมันนายพลออซอบต่อว่าลูกน้องที่ทำภารกิจล้มเหลว เพราะก็สั่งให้ไรเดอร์กำจัดหลักฐานทั้งหมดเกี่ยวกับโครงการร่องลึกสิเบตเพื่อป้องกันไม่ให้ฝ่ายสัมพันธมิตรค้นพบแต่ไรเนอร์ไม่สามารถจุดระเบิดได้ระหว่างการถอยทัพทำให้งานวิจัยทั้งหมดยังคั่งค้างอยู่ในนั้นพลโทจึงสั่งให้ไรเนอร์กลับไปที่บังเกอร์อีกครั้ง โดยให้กัปตันบุลเลอร์คุ้มกันก็ไปสะสางงานให้เสร็จและต้องไม่ทิ้งหลักฐานใดๆไว้เบื้องหลังโดยเด็ดขาด ในสนามเพลาะทีมได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้ง พวกเขาพบหลักฐานการก่อวินาศกรรมแต่พวกเดียวกันเองทั้งหมดจึงแปลกใจว่าทำไมทหารเยอรมันถึงทำแบบนี้ขณะเดียวกันเบอร์ตันสังเกตเห็นว่าบันไดถูกทำลายอย่างตั้งใจเพื่อไม่ให้ใครลงไปหรือกลับขึ้นมาได้นั่นจึงทำให้เจนนิงมีแรงจูงใจมากพอที่จะคลายความสงสัยของตัวเองเพราะทหารเยอรมันอาจซ่อนบางสิ่งที่มีค่ามากเอาไว้เบอร์ตันจึงเริ่มคิดว่าภารกิจครั้งนี้ไม่ใช่แค่การสืบสวนอย่างแน่นอนแต่อาจมีเรื่องผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องเขาจึงถามพันตรีเจนนิงอย่างตรงไปตรงมาว่าเป้าหมายที่แท้จริงคืออะไรอีกฝ่ายบอกว่าพวกเขามาที่นี่ก็เพื่อลาดตระเวนแล้วรายงานกลับไปยังฐานทัพเท่านั้น จากนั้นเบอร์ตันติดตั้งเชือกเพื่อใช้ในการลงไปข้างล่างพันตรีเจนนิงต้องการให้ตัวเองกับดร.พรีดเป็นทีมแรกที่ลงไปแต่อีกฝ่ายยืนกรานที่จะลงไปก่อนเพื่อตรวจสอบให้แน่ใจว่าปลอดภัยหรือไม่และเมื่อเท้าแตะพื้นดินเบอร์ตันพบรอยเปื้อนเลือดของมือบนประตูแต่นอกเหนือจากนั้นก็ไม่พบภัยคุกคามใดๆเลยส่งสัญญาณให้ทีมที่เหลือลงมาได้และเมื่อทุกคนลงมาถึงก็เดินทางกันต่อก่อนพบประตูที่ปิดตายเอาไว้ชุด PPE ป้องกันเชื้อโรคและพบทหารเยอรมันคนหนึ่งที่นอนแน่นิ่งไม่ไหวติงเบอร์ตันใช้เครื่องรับสัญญาณคลื่นสะเทือนเพื่อฟังเสียงในประตูที่ถูกปิดผนึกแต่เขาไม่รู้สึกถึงการเคลื่อนไหวใดๆภายในนั้นจึงบอกทุกคนว่าพวกเขาสามารถพังเข้าไปได้ขณะดร.พีซสังเกตเห็นน้ำมือของทหารเยอรมันเปื้อนเลือดจึงเดาว่าเขาอาจพยายามจะเปิดหนีออกมาแต่ที่น่าประหลาดใจคือทหารเยอรมันยังมีชีวิตอยู่และเมื่อเห็นว่าทุกคนพยายามพังประตูจึงขอร้องว่าอย่าทำแบบนั้นเพราะทุกคนอาจจะต้องตายกันหมดเจนนิ่งยืนกรานไม่ฟังคำศัตรูทหารเยอรมันจึงขอร้องและกดดันคูเปอร์อย่างบ้าคลั่งว่ายิงเขาให้ตายไปเลยคูเปอร์เตือนเขาหลายครั้งขณะเดินถอยหลังแต่ดูเหมือนว่าทหารเยอรมันจะเลือกตายมากกว่ารอให้ประตูเปิดออกและเมื่อคูเปอร์ถูกกดดันอย่างหนักเขาก็พลั้งมือยิงอีกฝ่ายจนตายคาที่ขณะเจนนิ่งเปิดประตูออกได้สำเร็จจึงพากันเดินไปข้างในอย่างระวังเคลื่อนตัวลึกเข้าไปในบังเกอร์ที่มืดมิดบนพื้นมีรอยเลือดถูกลากเป็นทางยาวฉับพลันก็สังเกตเห็นคนคนหนึ่งที่เคลื่อนไหวอยู่ในนั้นคนในทีมจึงตกใจและเริ่มยิงใส่มันแต่ไม่สามารถหยุดยั้งอีกฝ่ายลงได้จึงเคลลี่ถูกมันประชิดตัวและอาเจียนใส่หน้าก่อนแย่งระเบิดจากพลอนเจอร์โดยไม่ลังเลแต่ก็ถูกเบอร์ตันขัดขวางและโยนทิ้งไปก่อนทำให้ทั้งหมดรอดพ้นจากแรงระเบิดแต่โชคร้ายที่อุโมงค์พังถล่มลงมาปิดทางเข้าเบอร์ตันที่เห็นท่าไม่ดีจึงแนะนำให้หาทางออกอื่นโดยเร็วที่สุดก่อนหยิบไฟแช็กขึ้นมาจูดเพื่อหาทางออกตามทิศทางของลมพันตรีเจนนิ่งถามดร.พีทว่าคนเหล่านั้นสู้รบจนช็อกหรือไงมัลลี่ตอบแทนว่าไม่ใช่พร้อมกับบอกก็มีรายงานว่าแนวรบของเยอรมันเพิ่งจะพากันป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ร้ายแรงและนั่นอาจเป็นสาเหตุที่เบื้องบนของเยอรมันต้องสั่งปิดที่นี่พันตรีเจนนิ่งสั่งให้คูเปอร์และเบอร์ตันแยกย้ายกันไปหาทางออกส่วนเขาและคนอื่นๆจะสำรวจต่อไป คูเปอร์แย้งว่าเราทำแบบนั้นไม่ได้เพราะพื้นที่ซับซ้อนแบบนี้อาจทำให้หลงทางได้ง่ายๆและเราควรเกาะกลุ่มกันไว้เพราะไม่รู้จำนวนที่แท้จริงของทหารเยอรมันดร.พรีสบอกก็ไม่ต้องกลัวเพราะตนได้เตรียมแผนฉุกเฉินเอาไว้ในขณะที่เรากำลังพูดคุยอยู่นี้ทีมวิศวกรทั้งนอกก็กำลังเดินทางมาที่นี่เพราะหากเราไม่ได้รายงานตัวภายใน 9 นาฬิกาทีมสมทบก็จะรู้ว่าเกิดเรื่องผิดปกติและส่งคนเข้ามาช่วยสุดท้ายเบอร์ตันและคูเปอร์จึงต้องก้มหน้าทำตามคำสั่งแยกตัวออกไปค้นหาทางออกกันดืน โดยหลังเดินต่อได้สักพักก็ได้ถูกชายคลั่งคนอื่นๆที่แฝงตัวอยู่ลอบทำร้ายทั้งสองถูกบังคับไปต่อสู้แล้วร่วมใจหนีออกมาแต่คูเปอร์ก็พลาดพลั้งถูกแทงเขาเต็มๆฝั่งเจนนิ่งและทีมพบห้องที่คล้ายโรงพยาบาลมีเตียงหลายเตียงอยู่ในนั้นอุปกรณ์ทางการแพทย์มากมายและสารแปลกปลอมที่ไม่ทราบชนิดพวกเขายังพบเอกสารบางอย่างที่ถูกทิ้งไว้รวมถึงแผนที่ที่ซับซ้อนในบังเกอร์แห่งนี้ในพื้นที่กว้างใหญ่ราวกับเป็นอาณาจักรอีกแห่งที่อยู่ใต้พื้นดินฝั่งของพลอนเจอร์ที่เดินสำรวจอยู่อีกห้องจู่ๆชายคลั่งก็ปรากฏตัวออกมาก่อนจะเริ่มกรีดร้องและโจมตีผู้บุกรุกอีกฝ่ายยิงสวนในระยะประชิดจนมันแน่นิ่งไปก่อนที่พวกเขาจะสังเกตเห็นหนอนพยาธิชอนชัยอยู่ในแผล และในฝั่งของเบอร์ตันก็กำลังล้างแผลให้คูเปอร์เพื่อฆ่าเชื้อจากนั้นเพื่อคลายความสงสัยของทุกคนดร.พรีสจึงทำการชันสูตรศพทหารเยอรมันที่เพิ่งตายเมื่อครู่ก่อนพบว่าร่างกายเต็มไปด้วยหนอนพยาธิอาศัยอยู่ทั้งในโพรงเบ้าตาโพรงไซนัสและสมองซึ่งคาดว่ามันคือสาเหตุที่ทำให้พวกเขามีพฤติกรรมรุนแรงดร.พรีสสรุปว่าหนอนพวกนี้ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตตามธรรมชาติแต่ถูกออกแบบมาโดยเฉพาะเพราะมนุษย์ไม่มีทางติดเชื้อจากหนอนเหล่านี้ซึ่งควรจะแพร่พันธุ์แค่ในสัตว์เท่านั้นพอพูดจบหนอนก็หลั่งไหลออกมาจากรูจมูกเจนนิ่งที่ไม่รู้สึกรู้สาอะไรจึงสั่งให้ลูกน้องเคลื่อนพลเพื่อสำรวจต่อไปแต่พลอนเจอร์และเคลลี่ที่รู้สึกไม่ปลอดภัยจึงเรียกร้องให้พวกเขาหลบหนีจากบังเกอร์เจนนิ่งต่อว่าว่าพวกเขาไม่ยอมปฏิบัติตามคำสั่งพอพูดจบก็ควักปืนออกมาจ่อหน้าพลอนเจอร์ซึ่งอีกฝ่ายก็เล็งกลับเช่นกันทำให้ตอนนี้ทั้ง4คนต่างหันปืนไปปกป้องพวกเดียวกันเองแต่ก่อนจะทันได้ลงมือก็ถูกซุ่มโจมตีโดยทหารเยอรมันที่โผล่ออกมากราดกระสุนอย่างบ้าคลั่งทำให้จ่าพลอนเจอร์และพันตรีเจนนิงถูกยิงจนร่างพรุนและเป็นผลให้พวกเขาตายคาที่ส่วนเคลลี่และดร.พรีสถูกจับตัวไป ฝั่งเบอร์ตันพบบันไดท่อที่นำไปสู่ทางออกในที่สุดและพยายามที่จะปีนหนีขึ้นไปกับคูเปอร์แต่ทหารเยอรมันที่นำโดยกัปตันมุลเลอร์ก็ยึดครองพื้นที่เอาไว้ได้ก่อนที่พวกเขาจะปีนขึ้นไปทำให้ทั้งคู่ถูกจับเหมือนกันบุลเลอร์ตำหนิไรเนอร์และเตือนเขาว่าตนเคยบอกไปแล้วว่าสถานที่แห่งนี้จะถูกฝ่ายสัมพันธมิตรค้นพบในไม่ช้าก่อนเรียกร้องให้บอกมาว่าลูกน้องที่เหลือของเขาอยู่ที่ไหนไรเนอร์สารภาพว่าเราสูญเสียลูกน้องไป7คนรวมทั้งคนขุดอุโมงค์แต่เขาก็แสร้งทำเป็นอธิบายไม่ได้ว่าอะไรเป็นสาเหตุการตายของพวกเขาและทำไมถึงต้องทำลายร่องลึก11ให้สิ้นซากบุลเลอร์เชื่อว่าพวกผู้บุกรุกต้องพาคนขุดอุโมงค์มาด้วยเขาแจ้งทหารฝ่ายสัมพันธมิตรที่ถูกจับว่างานของเราคือทำลายฐานที่มั่นแห่งนี้และทุกคนต้องให้ความร่วมมือไม่เช่นนั้นจะถูกฝังทั้งเป็นอยู่ที่นี่และเขาต้องการรู้ว่าอะไรเป็นสาเหตุการแพร่กระจายของเชื้อโรคก่อนถามว่าใครคือคนขุดอุโมงค์เบอร์ตันจึงเผยตัวออกมาว่าเป็นเขา บุลเลอร์จึงสั่งให้ทั้งหมดช่วยกันสนับสนุนเบอร์ตันดร.พีทยืนยันว่าตลอดชีวิตการทำงานของเขา เขาไม่เคยเห็นการแพร่กระจายของโรคที่เลวร้ายแบบนี้ และเชื่อได้เลยว่าไม่มีใครหยุดมันได้ไรเนอร์ที่ยืนฟังอยู่ไกลจึงขอคุยกับดร.พีทเป็นการส่วนตัว จากนั้นก็พยายามพูดล้างสมองเขาให้เข้าใจมุมมองที่บิดเบี้ยวเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ ก่อนอธิบายว่าหนอนเหล่านั้น ในตอนแรกมันถูกออกแบบมาเพื่อฆ่าระบบปศุสัตว์แต่แล้วพวกมันก็สามารถแพร่เชื้อข้ามสายพันธุ์ไปสู่มนุษย์ได้ คล้ายกับสิ่งที่หมอคนอื่นๆทำกับคนไข้นั่นก็คือหนอนสามารถเข้าไปผ่าตัดอวัยวะในตัวคนได้เหมือนกับเครื่องมือทางการแพทย์แต่อีกฝ่ายถามว่ามันน่าภาคภูมิใจตรงไหนเพราะนี่ไม่ใช่ความก้าวหน้าทางการแพทย์แต่เป็นความวิปริตภายในใจของตัวผู้สร้างเองต่างหากไรเนอร์หัวเราะและเล่าต่อว่าเขาประหลาดใจกับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นและจงใจเพาะพันธุ์ปรสิตเหล่านั้นได้อันตรายมากกว่าเดิมจนสุดท้ายพวกมันก็สามารถเอาชนะ host ได้แม้กระทั่งก่อนที่พวกมันจะแพร่กระจายไปสู่สมองร่างของ host ก็จะเกิดการติดเชื้อจนเปลี่ยนแปลงบุคลิกภาพอย่างสิ้นเชิงกลายเป็นคนที่ก้าวร้าวคลุ้มคลั่งแต่เมื่อมันไปถึงเนื้อเยื่อสมองผลลัพธ์ที่ได้นั้นน่าทึ่งยิ่งกว่าเพราะมันเปลี่ยนให้บางคนเสพติดการมีเพศสัมพันธ์และกระตุ้นให้กลายเป็นเครื่องจักรสังหารที่สมบูรณ์แบบที่สุดฝั่งของกัปตันบุลเลอร์อธิบายให้ทุกคนรู้จุดที่ระเบิดหลักไม่ทำงานก่อนสั่งให้ลงไปซ่อมแซมที่ชั้นล่างของบังเกอร์และพวกเขาจะคอยคุ้มกันให้เองแต่แล้วระหว่างทางเคลลี่ก็ล้มฟุบลงกับพื้นผลจากการที่ถูกชายคลั่งอ้วกใส่หน้าเขาจึงติดเชื้อและถูกปรสิตเข้าไปฝังตัวอยู่ข้างในคูเปอร์ที่เข้าไปดูอาการอยู่ไกลก็ได้ถูกอีกฝ่ายกัดจมูกจนขาดวิ่นและปิดท้ายด้วยการกัดหลอดลมจนขาดสะบั้นเบอร์ตันไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องยับยั้งภัยให้พ้นตัวเขาจึงลั่นไกใส่หัวเพื่อนทหารจนตายคาที่จากนั้นจึงจ่อปืนใส่บุลเลอร์ก่อนบอกว่าปรสิตจะฆ่าทุกคนหากมันหลุดออกไปอีกฝ่ายยืนยันคำเดิมว่าหากติดตั้งระเบิดได้สำเร็จก็จะสามารถทำลายพวกมันได้แม้เยอรมันจะเป็นฝ่ายแพ้สงครามแต่หากเรื่องนี้รั่วไหลออกไปสันติภาพที่กำลังจะเกิดขึ้นก็อาจพังทลายในชั่วพริบตาแถมร้อยตรีเบอร์ตันก็เป็นเพียงคนเดียวที่ทำเรื่องนี้ได้ซึ่งในช่วยชีวิตผู้บริสุทธิ์ได้อีกมากอีกฝ่ายที่ได้ยินจึงใจเย็นลงและยอมร่วมมือต่อไป ฝั่งดร.พรีสพยายามอย่างนิ่งที่จะโน้มน้าวไรเนอร์ไม่ใช้ปรสิตเพื่อทำลายชีวิตพลเรือนเพราะพวกมันไม่รู้จักว่าใครเป็นใครและอาจทำลายฝ่ายเยอรมันไปด้วยแต่ไรเนอร์ยังคงยืนกรานที่จะใช้ปรสิตเป็นเครื่องมือเพื่อทำลายยุโรปและสร้างขึ้นใหม่ภายใต้การปกครองของเยอรมันเพื่อสร้างบุคลากรที่บริสุทธิ์ทางความคิดก่อนคาดคั้นให้พรีสบอกจุดรวมพลของฝ่ายสัมพันธมิตรแต่เมื่อเขาไม่ยอมปรีปาไรเนอร์ก็ลงมือทรมานเพื่อให้คายความจริง ฝั่งมุลเลอร์พาเบอร์ตันมาถึงห้องจุดระเบิดและพบว่าระเบิดเหล่านั้นไม่ได้ถูกดัดแปลงไว้ตั้งแต่แรกทำให้มุลเลอร์รู้ทันทีว่าไรเนอร์คือหนอนบ่อนไส้เพราะเขาคงจงใจทำให้ระเบิดไม่ทำงานและพยายามที่จะเก็บเชื้อโรคเหล่านี้ไว้ใช้กับศัตรู ภาพตัดมาที่ฝั่งของไรเนอร์ ตอนนี้เขาได้ลงมือสังหารดรพีทไปแล้ว ก่อนสั่งให้ลูกน้องปิดผนึกชั้นล่างและปล่อยแก๊สพิษเข้าไป พร้อมกับสั่งให้เก็บตัวอย่างปรสิตเอาไปด้วย ฝั่งของกัปตันบุลเลอร์ หยิบเบียร์มาดื่มฉลองกับเบอร์ตันให้กับการสิ้นสุดสงคราม ก่อนเล่าว่าช่วง 7 วันสุดท้ายที่เยอรมันถูกรุกรานอย่างหนักเขาเชื่อว่าทหารฝ่ายตัวเองได้ติดเชื้อปรสิตไปแล้ว เพราะทหารบางคนเริ่มฆ่าตัวตาย คนหนึ่งเอาระเบิดยัดใส่ปากตัวเอง และตัวเขาก็ต้องใช้เวลาถึง 5 วันกว่าจะหลุดพ้นจากบังเกอร์ขึ้นมาได้ ตอนนั้นเขารู้สึกอยากตายอย่างมากเพราะเบื่อหน่ายกับสงครามที่ทำลายทุกสิ่ง และอีกเดี๋ยวเดียวก็สร้างมันขึ้นมาใหม่ ก่อนจะกลับไป loop เดิมก็คือการทำให้พินาศเหมือนเดิม เบอร์ตันบอกว่าเราทุกคนสมควรตายกันหมดแต่ไม่ใช่ในวันนี้ พอพูดจบก็พากันไปต่อสายจุดชนวนในเข้าที่ ด้วยการใช้นาฬิกาจับเวลาเพื่อควบคุมระเบิดจากระยะไกล ซึ่งได้ช่วยซื้อเวลาให้พวกเขาหนีรอดออกไปได้ ขณะเดียวกันแก๊สพิษก็ได้หลั่งไหลเข้ามาทำให้ทั้งคู่หนีเข้าไปหลบในห้อง แล้วเริ่มวางแผนกันใหม่โดยทางออกหลักน่าจะถูกแก๊สครอบคลุมทั้งหมด เบอร์ตันจึงเสนอให้ใช้ปล่องเสริมเป็นทางหลบหนีนั่นก็คือทางที่ทหารเยอรมันใช้นำรถรางขนแร่ขึ้นมา เมื่อวางแผนเสร็จสิ้นก็ลงมือในทันที แต่แล้วจู่ๆทหารที่ติดเชื้อก็บุกโจมตีพวกเขา บุลเลอร์พลาดท่าถูกมันฟาดขาจนหักแต่เบอร์ตันก็กระหน่ำยิงใส่มันจนแน่นิ่งไป โชคร้ายที่แผลขนาดใหญ่ที่คาทำให้มุลเลอร์ขยับตัวไม่ได้ และนาฬิกาจุดชนวนก็พัง สุดท้ายเขาจึงส่งยิ้มให้เบอร์ตัน และพูดจึงรู้กันว่าตัวเองควรทำอะไรนั่นก็คือเสียสละเป็นคนต่อสายตรงให้เอง และเพื่อให้เวลาเบอร์ตันในการติดตั้งส่วนที่เหลือ อีกฝ่ายยอมรับในการตัดสินใจที่กล้าหาญและได้บอกวิธีจุดชนวนอย่างละเอียด พร้อมกับพูดทิ้งท้ายว่าเขาต้องการเวลาอีก 20 นาที ในการขึ้นไปที่ชั้น 2 และอีก 10 นาทีในการติดตั้งระเบิด ซึ่งมุลเลอร์รับปากว่าได้ยื้อเวลาเอาไว้ให้ หลังจากนั้นเบอร์ตันตระเวนวางระเบิดตามจุดต่างๆจนติดตั้งสำเร็จและกำลังจะไปที่ทางออกแต่กลับถูกทหารคลั่งตามหลังมาติดๆทั้งสองต่อสู้กันครู่หนึ่งและสุดท้ายก็เป็นฝ่ายเบอร์ตันที่รัดคอทหารเยอรมันจนสิ้นลมและสภาพศพของเขาก็มีหนอนพยาธิหลั่งไหลออกมาจากทุกรูที่ออกได้ส่วนบุลเลอร์หยิบรูปลูกเมียออกมาดูเป็นครั้งสุดท้ายและเหลือเวลาอีก10 นาทีในการจุดชนวนส่วนเบอร์ตันที่มาถึงทางออกและกำลังจะปีนออกไปจากบังเกอร์ก็ได้ถูกไรเนอร์และทหารที่ตามมาเจอยิงเขาที่ขาจะล้มลงกับพื้นจากนั้นไรเนอร์ก็เยาะเย้ยและทรมานเบอร์ตันเขาแสร้งทำเป็นยอมจำนนเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของทั้งคู่ให้นานพอที่มุลเลอร์จะจุดระเบิดได้สำเร็จก่อนที่พวกมันจะหลบหนีออกไปได้เบอร์ตันบอกว่าเขารู้ดีว่าทหารเยอรมันเรียกไรเนอร์ว่าศาสดาแต่เขารู้บางอย่างที่ไรเนอร์ไม่รู้นั่นก็คือเขารู้ว่าเรื่องนี้จะจบลงยังไงพอพูดจบก็เกิดการระเบิดกระทันหันเป็นผลให้อุโมงค์สั่นไหวและผิวดินก็ถล่มลงมาอย่างรวดเร็วเบอร์ตันฉวยโอกาสในขณะที่ทั้งสองตกใจฆ่าทหารเยอรมันและต่อสู้กับไรเนอร์จนตัวอย่างปรสิตหลุดออกจากมือของเขาไรเนอร์พยายามวิ่งหนีแต่เบอร์ตันก็คว้าขาเอาไว้ได้จนอีกฝ่ายล้มลงหน้าไปทิ่มเข้ากับขวดปรสิตทำให้ถูกมันชอนไชเข้าไปในเบ้าตาและเป็นชั่วอึดใจอุโมงค์ก็ถล่มลงมาทับไรเนอร์ทั้งเป็นขณะที่เบอร์ตันใช้แรงเฮือกสุดท้ายปีนหนีขึ้นไปแล้วรอดตายอย่างหวุดหวิด หลังเรื่องราวทุกอย่างสงบลงร้อยโทเบอร์ตันที่สลบไปเพราะความเหนื่อยล้าก็ได้ลุกขึ้นมาและเดินกระเพกไปตามทางก่อนเห็นภาพนิมิตของแฟนสาวที่ให้กำลังใจเขาในการเดินหน้าต่อไปแล้วหนังก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการสปอยหนังเรื่อง Trench 11 หนังก็ได้สื่อให้เราเห็นนะครับว่าบทบาทของเทคโนโลยีชีวภาพที่ถูกนำมาใช้เป็นอาวุธได้ส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยของมนุษยชาติเป็นวงกว้างผ่านกลไกที่น่ากลัวและควบคุมได้ยากหนึ่งในนั้นก็คือการดัดแปลงพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตให้กลายเป็นอาวุธทำลายล้างเช่นการนำเชื้อแอนแทรกหรืออหิวาตกโรคมาใช้นอกจากนี้ยังมีการสร้างหนอนพยาธิสายพันธุ์พิเศษที่ไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อทำลายความมั่นคงทางอาหารด้วยการทำลายปศุสัตว์ของฝ่ายสัมพันธมิตรแต่การทำลายล้างของมันก็ไม่เคยหยุดนิ่งเพราะเชื้อโรคเหล่านั้นได้แพร่ระบาดข้ามสายพันธุ์จนกลายเป็นผลกระทบที่คาดไม่ถึงเนื่องจากเทคโนโลยีชีวภาพมักมาพร้อมกับความเสี่ยงของการกระโดดข้ามสายพันธุ์ดังเช่นกรณีของหนอนพยาธิที่เดิมทีถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้กับสัตว์แต่กลับหันมาแพร่เชื้อและอาศัยอยู่ในร่างกายมนุษย์แทนส่งผลให้ผู้ที่ได้รับเชื้อมีพฤติกรรมคลุมคลั่งซึ่งเป็นภัยคุกคามที่ไม่สามารถควบคุมได้เพียงแค่ในสนามรบแต่ยังลุกลามไปถึงความปลอดภัยของพลเรือนในวงกว้างดังนั้นเทคโนโลยีชีวภาพที่ถูกนำมาใช้เป็นอาวุธจะเปลี่ยนสถานะจากเครื่องมือทางการแพทย์หรือเกษตรกรรมให้กลายเป็นปีศาจที่ไร้ตัวตนซึ่งไม่เพียงแต่ทำลายร่างกายแต่ยังทำลายโครงสร้างสังคมและมนุษยชาติผ่านการแพร่ระบาดที่ไร้พรมแดนและการกลายพันธุ์ที่คาดเดาไม่ได้อาจเปรียบได้ว่าอาวุธชีวภาพเหมือนกับการจุดไฟเผาป่าในวันที่ลมกรรโชกแรงแม้ผู้จุดจะตั้งใจเผาเพียงพื้นที่เล็กๆแต่เปลวไฟและเขม่าวควันก็สามารถลุกลามข้ามเขตแดนไปทำลายล้างทุกชีวิตที่ขวางหน้าโดยไม่เลือกว่าใครคือมิตรหรือศัตรูนี่คือหนึ่งในความน่ากลัวของสงครามซึ่งปัจจุบันมนุษย์ได้เรียนรู้ว่ามันน่ากลัวเพียงใดจากโศกนาฏกรรมที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วในอดีตจึงได้สร้างอนุสัญญาอาวุธชีวภาพขึ้นมาในปี 1972 ที่ห้ามการพัฒนาผลิตกักตุนและใช้อาวุธชีวภาพอย่างเด็ดขาดสืบเนื่องมาจากพิธีสารเจนีวาในปี 1925 ที่ห้ามใช้แก๊สและแบคทีเรียในสงครามซึ่งมีที่มาจากการที่ญี่ปุ่นเคยใช้อาวุธชีวภาพโจมตีประเทศจีนในสงครามโลกครั้งที่ 2 จึงเกิดการแพร่กระจายอย่างรวดเร็วและควบคุมไม่ได้เป็นผลให้เกิดการสูญเสียจำนวนมหาศาล Trench 11 ได้คะแนนจากเว็บ IMDb อยู่ที่ 5.4 คะแนน และเว็บ Rotten Tomato อยู่ที่ 92% หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมสปอยหนังเรื่องใหม่ในคลิปต่อไปครับ